อ่ะตอนนี้ก็ อยู่อู่ช่างนกไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สีสรุปเอาสีไหนกันแน่นะครับเนาะ
สีเหย
สีเฮย สีแหบไหม
ได้หมดแหละถ้าเป็นสีแบบสีแหบสีเหย
จะเป็นสีครับนี่
เออ
ก็เดี๋ยวกันชนก็จะเปลี่ยนใหม่ครับ ครับเปลี่ยนใหม่
อันนี้ก็ขาย
อันนี้ก็ขายครับ
เท่าไหร่
นะ
พันห้า
พันสองไปพี่
พันห้าเป็นเหตุ
สังเกตได้
ใช่ไหม
นี่ครับผมว่าจะเอาสี
เคยไหมพันห้าเคยไหม
ฮะ
เคยไหม
เดี๋ยวดูก่อน นี่ครับสีประมาณขั้นกลางนี่ครับ แต่มันจะสว่างกว่านี้หน่อยนะ
สีประมาณไหนนี่เลยวะ
นะพี่เนาะมัน
เอเบียน่ะ
ผมจะอยากให้มันออกฟ้าเยอะๆน่ะ
ฟ้าทะเลนะ
สีมันยังไม่มานะเขาบอกว่ามันออกฟ้ากว่าคันนั้น
นั่นแหละ
แต่ยังไม่รู้ว่ามันมาแบบไหน
อันนี้มันจะอันนี้มันจะโทนม่วงเยอะไงใช่ไหม
มันอยู่ร่มเฉยๆมันอยู่แดด
นี่ แม่นวะ
มันก็ออกเลย
ถอยออกไปให้แกดูหน่อยพี่บอก
เออไปจอดตากแดดหน่อยสิไป
ไปถอยจอดตากแดดให้แกดูหน่อยสิ
ไอพี่ลองหน่อยสิตากแดดหน่อยสิเออ
ลองหน่อยดิ
สตาร์ทติดไหมนี่
สตาร์ทติดไหม
ไม่ได้จอดไม่ได้ถอยหลายครั้ง
โอ้ทำบาป รถเป็นล้านเนาะ นี่ครับเดี๋ยวให้ช่างนกออกไป
ไม่ดันล้อ
ชมสีกันหน่อยดิว่ามัน
เข็นเข็นไม่ต้องสตาร์ท
อยู่ประมาณไหน
โอ้ย
อุ้ย เครื่องเงียบหรอปะ
เรื่องเดียวกันกับเทียเบียร์ไหม
ครั้งแรกนะ
ใช่
เสียน้องแพ็คมาไม่มีใครเอาออกให้ พี่ท็อปมาไม่มีใครเอาออกให้
มันยาวมาก มันยาวกว่ารถทัวร์ไหม
เจอ ผมมาผมมาครั้งแรกกันนี่ออกเลย
ใช่ค่ะช่างอยู่
ช่างอยู่ สวยไหมครับผมว่าจะเอาสีนี้แหละแต่ว่ามันจะสว่างกว่านี้ครับ มันจะโทนฟ้ากว่านี้ขึ้นก่อนนะ
เออ
อันนี้มันจะเป็นโทนม่วงหน่อย
ซีรีส์
ชอบน่ารักครับ
ใช่ไหม ซีรีส์เจ็ดใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้จะเป็นแท่นเตี้ยเนาะ
ใช่
ยางเท่าไหร่
สวยเลย ยางก็เหมือนกัน
ฮะ เหมือนกันเลย
สอง
ยางขอบเท่าไหร่
สองหกห้า ไม่
เก้าจุดห้า
ยางสองหกห้าเบอร์ยางอ่ะ
ไอ้กระทะเก้าจุดห้าใช่ไหม
ใช่แต่กระทะมันสิบเก้าจุดห้า
ปั๊มลมก่อน
ปั๊มลมก่อนครับตอนนี้
เดี๋ยวเราจะไปดู
สวยครับ เนี่ยมองไปข้างหลังเป็นม่วงครับแต่ตรงนี้เป็นฟ้าครับ นี่ขยับมาก็จะเป็นฟ้ามาเรื่อยๆครับเห็นไหม รถอะไรมันเปลี่ยนสีได้วะโคตรเท่เลย นี่ก็
ทำเองจ้ะ
สาวนุ่นครับระหว่างที่ผัวหลับครับก็ตอบแชทครับ
ไม่ทำเพจ ก็อยากทำเพจ เจ้าใจไฟนะดีเจ้าใจไฟนะ
ไปเจอผมมา
ยังไม่ได้ล้างครับถ้าล้างออกก็ แจ๋วอ่ะ สวยมากครับนี่ก็พี่ก็ต่อเองข้างลำนะครับนี่
ไอ้เหี้ยทำสีใหม่เหมือนกัน
ช่างเนี่ย
แผ่นสี
ไม่ธรรมดาครับแก สุดจัดครับ รถขนวัวขนควายครับอันนี้โอ้ พี่น้องเอ้ย จะได้ชิมีวาสนาเดี๋ยวน้ำเพลินนี่ ดูอะ สวยงามมากครับ ถังน้ำมันวิเนียมด้วยครับ เปิด เดี๋ยวให้พี่นกแกถอยออกให้ดูหน่อย นี่ก็จะเป็นรถคนดังครับ น้องนนท์ดัมซิ่งครับผม มาแล้วครับนี่โอ้ เป็นฟ้าครับเอ้ยเปลี่ยนสีแล้วดิ เออ โอ้ ปาด สวยครับ สีครับสวยเลยครับนี่ นี่เป็นไงครับ สวยพี่
สวย
สวยเนาะ
ครับมีเกล็ดด้วยเนี่ยเห็นไหม
เออว่ะเอ้ยมันมันมีเม็ดเม็ดด้วยดิ เนาะ
ลูกเล่นเยอะไอ้ช่างเขาทำเอง
โอ้มันมีเม็ดเม็ด
ในสีวันนี้มีนะ
นี่
ไอ้ต้องซื้อใส่
อ๋อกากเพชรใช่ไหม
อยากได้เป็นสี
อ๋อ
มันจะระยิบระยับเวลาโดนแดด
แพงไหมแพงไหม
เป๊ะ
นี่
กำละร้อย
นี่
ร้อยร้อยแปดสิบป่ะ
อ๋อ พี่ซื้อใส่เยอะไหม
เดียว
นี่
ประมาณสองกรัมก็ได้
นะใส่ให้ผมหน่อยวะ
อยากได้เอง
เอออยากได้เนาะสวยเนาะโอ้
ช่างทำมั่วเลยดิ
นะ มั่วก็สวย ดูครับ
ทำมั่ว
โอ้สวยเลยครับนี่ อ๋อจะเป็นโทนฟ้าๆหน่อยนะครับนะ ดูท่อไอเสียครับ ดูท่อไอเสียนะพี่น้องนะ บ้าท่อไอเสียไหม เท่แล้ววะ
ที่ไม่เปิด
ฮะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ไหนสาวเมียว โอ้ นี่ครับด้านหน้าประมาณสีนี้ครับเก็บพี่เก็บ ของดีมันต้องโชว์นั่น ยังไงก็ช่วยครับ ดูด้านนี้ครับมามา เดี๋ยวเรามาดูตอนเข้าร่มครับว่าจะเป็นสีไหนครับนี่ นี่ อ่าเป็นสีฟ้าครับเห็นไหมสีฟ้าแล้ว นี่เป็นสีฟ้าแล้วครับนี่ป๊าด สวยมากครับ สุดจัดเลย นะ นี่ ข้างบนนี่มีแต่เงินทั้งนั้นครับ เอาแล้วแล้วเวลาเราขี้ออกเราทำไง
นะ
เวลาเราขี้บนนี้ออกอะทำไงอะพี่
พ่นออกไง
ฮะ
สูบน้ำเครื่องสูบ
อ๋อไม่เราจะไม่เอาเอาเอาไว้ทำปุ๋ยบ่
นะ มา
เบื่อวันนี้ เบื่อรถแล้วเนาะ วันนี้ผมเพิ่งเจอตัวเป็นๆครับแต่ก่อนไม่ไม่เคยรู้จักนะครับผมไม่เคยรู้จัก <laughs> ดูสายตา
ทำไมต้องมาเจอหนูตอนที่หนูอ้วนด้วย
ฮะ
ต้องมาเจอ
ไม่อ้วนเลยเหรอ
ไม่เหลือ
อืม
ไม่เหลือ
อืมไม่อ้วนหรอกแค่นี้เอง นี่แหละพอดีเลย
อันนี้จะทำสีอะไร
สีนี่นะ เอาน้องนุ่นมาสีอะไรสวยอ่ะ
สีเหลืองสาม
สีเหลือง พี่ไม่ใช่พระนะเนี่ย
สีสนิมสนิมเกาะแล้วคนจะได้ดู
เออเนาะเป็นแปลกแนวครับสีสนิมเพิ่นว่าโอ้
ดูไม่ออก มันสูงมันสูงกว่าคันนี้
นี่จะเป็นแบบนี้
สูงกว่า เดี๋ยวช่างให้ดูกากเพชรครับนี่ นี่มีโชว์แดดอีก
อ่ามันอารมณ์เดิมจะเป็นเนี่ยเห็นไหม
อืมอืม เออมันหลายสีเลยเนาะเอาแล้วพ่นยังไงทีนี้
มันจะ ใส่ในกาพ่นแต่ใส่ต้องที่พ่นมันมีเทคนิคพ่น
นะ
เออ
มันจะพ่นออกไหม
ออก
นะ
ก็นั่งไงก็พ่นไปแล้วเนี่ย
อืม
เยี่ยม
ยุบยิบยุบยับครับเหมือนกันครับนี่โอ้สวยครับสวย
เจอระยะเวลาเจอแดดมัน
เนาะ
อืม แต่รถล้างมันก็สวยกว่านี้อยู่
นี่
รถไม่ล้างนะ
ช่างบอกทะลางออกนี่เงาเลยครับเงาแป๊บๆเลยครับ นี่ครับก็ ต้องฝากเนื้อฝากตัวไว้นี่เลยครับ บ้านอะไรนะ ฮะ บ้านอะไรนะอยู่นี่ อืม อยู่เขตช่องจอมครับ
สามสิบ บทนี้เขาส่งมาในโทรศัพท์หรือว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้
เบาเอวอ่อนเฮานะคะ
คืองามเลยครับ
ทำอะไรก็ให้เกียรติคนข้างหลังบ้างเนื้อ
คืองามแท้ โอ้โห
ฮะ
ว้า
ดูรูปด้วยนะ
เคสเคสเคสโทรศัพท์เคสโทรศัพท์เฉยๆ อู้ถ้าบ่าผม
เขารู้แหละ
เซลจังเลยอ่ะ
เอฟซีรู้โบรู้
สวย
อืม
ทุกคนรู้นะคะ
แฟนพี่เหรอ
ก็
ไม่เคสโทรศัพท์
อ๋อ
ก็เดี๋ยว
โอ้ ไปไงมาไงครับนี่
รอชมบรรยากาศนะ
ไปไงมายังไง
ก็มาจากปราสาทค่ะ ไปลองชุดไปดูชุดมา
อ๋อ ชุดแต่งงาน
โมแมนชุด
อ๋อ
นางเอกเอ็มวี
เพิ่นได้เล่น เอ็ม วี เพลงมีบูติดตะมีมิว
นะ
มานูบอกให้น้องเปิดได้ไหมเปิดช่อง YouTube
อืม
ได้ทำได้กี่วันแล้วเนี่ย
ยังทำได้ห้าวัน
นะ
ห้าวันก็มีคนติดต่อ
ชื่อ
จากคลิป
น้องไปเล่น เอ็ม วี เพลงใช่ค่ะ
นะ ชื่อช่องอะไรครับ
ไหนช่องหนูเหรอ
ไหนเขาดูช่องหน่อยเออ
เหมียวบังเกอร์
ช่องเหมียวบังเกอร์ค่ะ
เดี๋ยวไหนเขาดูช่องหน่อยได้ไหม
ขอดูช่อง
ไม่มีเน็ตนะไม่มี
นะ
เดี๋ยวมีไฟไฟไหมมีแล้วเนาะ
แน่ แล้วจะเก้าตัว
ห้าเก้า ห้าเก้าตัว
อืม
อืมดูสาวกันครับ
ฉายาบาวเอออนกันยังอยู่ได้อพี่น้อง
อ๋อเชื่อมแล้วตัว
สิเปลี่ยนซื้อสองแนวยามได้
ดู เปลี่ยน
ก็ต้อง
เปลี่ยนสองเกาซื้อสองเกาบ่วะเนาะนี่ครับต้องดูใกล้ๆครับดู
บาวเอออนนะคะ
คู่นะคะ
ใกล้ๆครับ
ไปอยู่ไหนก็ถ่ายแต่สาวค่ะ
อืม
ค่อยมีลงไม่ไม่ค่อยมีคลิปอ่ารถกับเขาหรอกค่ะคุณบาวเอออน
อันนี้อ่ะ เดี๋ยวหนูเพิ่มเสียงให้นะ
ไหน เดี๋ยวขอดูช่องรอดูช่องน้องอู้
โทรศัพท์มันว่า
ดูอ่ะ มันคือบ่โฟกัสวะโอ้นี่ นี่เหมียวบังเกอร์ครับ
ค่ะ
โอ้
ฝากติดตามเลยเด้อค่ะเด้อ
มีกี่คลิปแล้ว
มีอยู่เจ็ดคลิปค่ะ
นะ
มีเออ
อืม ถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
ชีวิตทั่วไป
ไม่รู้อะทั่วไปค่ะ
นะ โอ้เอ๊ะแต่มันทำหน้าปกได้สวยเลย
เขาก็ตัดต่อเองเนาะ
นั่นแหละมันก็เลยเนี่ย
เฮ้ยพี่หนูนั่งตัดต่อเองแบบทั้งคืนเนอะ
มันตื่นเต้น
นะ
พี่แบบ
มันก็เลย
ลง
น่าสนใจไง
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ลงตีหนึ่งตีสองอ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกผมเอาน้องขึ้นหน้าปกก็น่าสนใจเหมือนกันครับ
โอ้โห ก็ฝาก
ฝากช่องไหม
ฝากช่องด้วยนะคะก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะแล้วก็ปั่นวิวให้เยอะเลยนะคะ
อ๋อ ครับฝากติดตามนะครับ มีวาร์ปไหมครับมีวาร์ปไหม
ว่าเป็นอย่าง เฟซบุ๊กนะ
เฟซบุ๊กไหม
เฟซบุ๊กชื่อเดียวกันเลยค่ะ
คือการเหมียวบังเกอร์ค่ะ
อ๋อคือ นะ
ค่ะ
เอาคือบอกตกสวยเนาะพันเนี่ย
โอ้ย พูดลาวจบสวย
แมนบอก
อ๋อคือกั้นมาสั่น
จริงเหรอ
กัน
จริงเหรอพี่หนูจะบอกว่า
<laughs> จริงเลย
เอ็ม วี หนูต้องพูดลาวด้วยนะพี่
นะ
ใช่หนูไม่รู้หนูจะรอดไหม
มาเกิดเทศให้เกิดเทศให้
ทำ เอ็ม วี อะไรฮะเ
คะ
เอ็มวีเพลง
พลงบ่
เป็นเพลง
นะ
แบบเนี่ย
เพลงภาษาไทยหรือภาษาอีสาน
ลาวภาษาอีสานนี่แหละ
นะ
บอก
อืมก็เลยให้หนูไปพูดลาวว่าโอ้จะรอดปะเนาะ
อ๋อ ทำทำอยู่ไหน
อ่ะอยู่ปราสาทนี่แหละค่ะเขากำลังหาสถานที่อยู่
อ๋อ นี่ครับ
ก็เข้าไปติดตามไว้นะคะเดี๋ยวหนูแชร์ไปเลย
เดี๋ยว ฝากติดตามสาวเหมียวเลยครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูบ่อยๆครับ บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงนู้นค่ะ
ฮะ นะโสดโสดไหมโสดไหม
โสดค่ะ
อ๋อโสดใช่ไหม แม่นวะ
คือหมวกหลัง
บอยานผัวเขามานำ
นี่ กันน้องโสดจริงๆสาวพยาบาล
อ๋อโสดจริงๆไงเออ นี่ครับสาวพยาบาลโอ้ยเป็นไข่นะเป็นไข่นะ
รับพารับพาราค่ะ รับพารานะเป็นไข้
เชิญรับยาช่องสอง นี่ครับโอ้น้องมาน้องมาเยี่ยมครับ เดี๋ยวฝากพี่น้องบ้านนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ฝากฝากดูรถให้ด้วยนะ
คนนะ
รถไหนพี่
นี่เนี่ยรถรถนี่แหละฝากดูรถให้ด้วย
ข่อยว่านี่แล้วสิหาขออ่างแล้วหา
นั่นแหละ
ค่ะ
รถหรือหาคนหา
ไม่เดี๋ยวผมต้องมารีวิวทุกวันแหละดูไปอ่ะถ้างั้นไม่ได้หรอกนอนไม่หลับนอนไม่หลับจริงบ้านบ้านอยู่ไกลไหม
สัญญาว่า
ไม่ไกล
นะ
พูดเรื่องจริง
ค่ะตรงนี้แหละ
ฮะพูดเรื่องจริงเลย
คือนะ เก่าหัวอีกแล้วพี่น้อง
ห่าง ห่างจากนี้ไปไกลไหม
ไม่เนี่
ไม่ไกลค่ะ
นะ
ยตรงเนี้ย
ตรงนี้มุม
ใกล้ๆเนี่ย
อ๋อตรงใกล้ๆนี่ใช่ไหมอ๋อพอดีครับ
บ้านหมู่บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
นั่นแหละเดี๋ยวผมจอดรถไปผมก็เดินไปได้เนาะไปรีวิวเนาะ โอ้
บ้านสองหลังติดข้างบ้านสีฟ้าไปหาเลยกับบ้านสีฟ้า
นะ
สีฟ้ากำแพงสีฟ้าพี่ไปปุ๊บเลยว่าสองหลังปุ๊บใช่เลยหลังนั้นเลย
อ๋อ ใช่เลยใช่ไหมแก้ว
ใช่ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งเลยนะครับแล้วก็ช่องน้องอะไรนะ
เหนียวบังเกอร์
เหมียวบังเกอร์ครับไม่ใช่เหมียวบังแดดนะครับนะพี่น้อง สวัสดีครับ